เก้าแปดแปดนกแก้วแว็กสปาแอนด์บิวตี้นะคะวันนี้อาจารย์นกแก้วนะคะ จะมีเกร็ดความรู้น่ารักๆมาฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้ลูกค้ามาแก้คิ้ว แล้วมีอะไรขำๆอัดลงไปในเพจก่อนหน้านี้นะใช่ไหมคะเพจร้านนกแก้วนะคะ เข้ามาเลยค่ะพิมพ์คำว่าคิ้วสไลด์สามมิติ รับสอนโดยอาจารย์นกแก้วนะคะ แค่นี้คุณจะเห็นเนี่ยคลิปวิดีโอลูกค้าที่มาแก้คิ้วเยอะมาก แล้วก็เลยมีเกร็ดความรู้ให้ลูกค้านิดนึงว่าการที่จะแก้คิ้วนะคะจำไว้เลยว่าแก้ยากมาก ตอนทำทำง่ายนะคะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ลูกค้าจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ชอบ แบบ เอาราคาห้าร้อยไหมพันหนึ่งไหม ตรงนั้นก็ทำมันได้สามพันได้สองพันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัดราคากันที่นี่ช่างก็เกิดขึ้นในเมืองไทยเยอะมากนะคะ ช่างเกิดในเมืองไทยเยอะมากบางทีเป็นหมอกระเป๋าหิ้วตามหมู่บ้านอะไรก็ว่ากันไป แต่ถามว่าช่างเยอะ คนทำก็เยอะขึ้น เพราะว่ากระแสการทำคิ้วกันมาแรง สมัยก่อนเมื่อสมัยที่เราเป็นเด็กๆนะคะ จะมองเห็นว่าคนที่ทำคิ้วคือต้องเป็นอาม่าอาซิม คุณยายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือป้าอะไรแล้วก็แล้วแต่ทำคิ้ว ซึ่งทำมาแล้วจะเป็นสีเขียวๆดำๆเส้นเล็กๆเขาเรียกว่าสีเคมีนะคะ พวกแท็กทูสักตัวอะไรแล้วแต่เงี้ยเป็นสีเป็นหมึกจีน ทีนี้เวลามันลอกออกมานานๆไปแล้วขนคิ้วจะร่วงนะคะ มันเป็นเคมีขนคิ้วร่วง สมัยนี้มันเป็นนาโนเข้ามาละ พอเป็นนาโนก็แล้วมันจะมียาสักอยู่สองประเภทนะคะ ยาสักคิ้วจำไว้นะคะ ถ้าราคาถูกๆแล้วสักออกมาดำ นั่นคือเคมีล้วนๆเลยค่ะ สักนานๆไปแล้วคิ้วคุณจะร่วงนะคะ มันจะกลายเป็นสีดำสีเขียวโดยอัตโนมัติของมันไป ถ้าสมมติว่าราคาสูงขึ้นมาหน่อยหรือ หรือสักว่าเป็นสีน้ำตาล มันคือนาโน มันเป็นนาโนเป็นสีธรรมชาติ ตัวนี้สักติดยาก ราคาจะสูงกว่าราคาปกติ เพราะฉะนั้นนิดนึงค่ะ ให้สังเกตราคาเป็นหลัก แต่ว่าราคาก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์ไม่ confirm ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนก็เอาของถูกแต่มาสักแพงก็มีนะคะ แต่ให้ดูประมาณราคาอย่าคิดว่าเอ้ยถูกและดีมันไม่มีในโลกจำไว้เลยท่องเลยว่าถูกและดีไม่มีในโลกนะคะ วันนี้ก็เลยให้เก็บความรู้แค่นี้แหละค่ะ วันนี้นกแก้วบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะอ้าวอย่าลืมไปเรียนกับนกแก้วหรือทำคิ้วนกแก้วนะคะเบอร์โทรโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ สี่ สอง เก้า สาม สอง เก้า สาม สอง หรือ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เก้า สี่ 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 หก ค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ